นี่คือภาพ มันเริ่มจากโอดิน trigger Iron Fist อีกรอบหนึ่งแล้วก็ Vulture โดดโดดโดด แล้วผมก็ใช้ Ghost Spider ดึง Vulture ที่อยู่ทางซ้ายสุดกลับมากลางอืม โอเคเดี๋ยวไม่ไหวอะเนี่ย อย่างงี้ไม่ไหวป่ะธานอสยี่สิบ
เจ้าคู่ควรหรือไม่ เจ้าคู่ควรหรือไม่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันมันไม่ใช่ที่กูคิดนี่หว่า <laughs> ไม่ไม่ไม่ใช่นะอันนี้ ที่คิดไว้ไม่ใช่อย่างนี้นะ แต่ผมชนะทุกคน We win We win boys Mission complete Mission fail completely อะไรวะ อะไรไม่รู้ <laughs> อะไรไม่รู้แต่ผมชนะ มีกับบินอุดซ้ายได้ปะ ขออโพ no อโพ no problem ใช่ไหม no problem แกมบิดแม่งเลย ผมต้องเหลือการ์ดไว้บนมือสองใบนะ ให้แกมบิดมันโยน นั่นคือทั้งหมดที่ผมทำได้ นั่นคือทั้งหมดที่เราทำได้ อย่าโดนหินก็พอ ไม่เป็นไร ก้อนเดียวให้อภัยได้
เหนือกว่าไกลกว่าเร็วกว่า
It's a Venom game เหรอ It's a Venom game รอ power รอ power งำ งำ แล้วหลังจากนั้น แล้วหลังจากนั้นก็ ก็ฮวกบัสเตอร์ฮวกฟาสเตอร์ งำ เติบโต เติบโต หนึ่งร้อยหกสิบสี่ มันซีกว่า จัดมาเลยไม่ขัด เผื่อเผื่อเป็น Venom อีกตัวหนึ่ง เผื่อเป็น Venom อีกตัวหนึ่งครับ ไป ไปให้ไกลกว่านี้ เราเน้นเวย์โปรตีนว่ะนวัตกรรม เป็น Venom อีกตัวหนึ่งโอเค ง่ำ <laughs> ง่ำ ออกมาให้มากกว่านี้ ง่ำ ใหญ่มากๆ ใหญ่มากๆ ขออนุญาตใช้พลังดิบ รอภาวะ รอภาวะ เกมนี้เราปั๊มแบบ ปั๊มแบบไม่ต้องพึ่ง Human Torch นะครับ เกมนี้พื้นที่ใครได้อยู่ พื้นที่ใครได้อยู่ แล้วผมก็บินเข้ากลางใช่ไหม ผมบินเข้ากลางแบบไม่มีใครหยุดยั้ง แล้วผมก็ Tribunal อัดสเตียรอยหนุ่มตีดับฝัน เกมนี้เขาตีเราไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย Venom บินนะคุณรู้จักหรือเปล่า Venom บินมาหลบภัยตรงกลางอ่ะ
นี่คือคำพิพาก
นี่คือคำพิพากษา
ของข้า ข้าสมใจปริศนา
ใหญ่มากๆ
นี่คือคำพิพากษาของข้า
คุณชิโร่ซามะเขาปล่อยให้เราทำ combo เลย
ข้าสมใจปริศนา
เขาปล่อยให้เราได้เห็น combo มอร์เบียสและเซิร์ฟเฟอร์ ไม่น่าจะพอเรา ไม่น่าจะพอเรา ยังจะขี้เหนียวเอาไทยอีกสี่ตัว ก็เล่นไทยขวามาได้พลังเยอะสุดไง เล่นไทยขวาได้พลังเยอะสุด แล้วตอนนี้ไทยไม่โดนชางฉีเตะแล้ว เราก็เล่นไทยขวาไม่ดีเหรอ แน่นๆ ไม่มีอะไร เราได้ลงโนสุโคลนิ่งอยู่ดี เฮ้ยเฮ้ยมิกมิกมิกออกมาจากตรงนั้นลูก โอเค สวยงามมาก สวยมาก โอ้โห สวยมากมิก บินออกมา เฮ้ย แต่แต่เขาเขา Quake ได้อีกรอบปะเขา Quake ได้อีกรอบหนึ่งเออว่ะ เชี่ยลืมคิดไปเลย ลืมคิดไปเลย เชี่ยเพเรา Quake ไม่ปวดหัวมากเลยว่ะทุกคน อย่านะ อย่านะ อย่านะมิกอย่าไปทางขวามิก มิกอย่า มิก
Apocalypse
มิกห้าม ห้ามมิกอย่า
คู่ต่อสู้สนับ
ไอ้มิก ไอ้มิก ขออนุญาต Gladiator ก่อนผมเลิกดูบอกปิดหลอดทำไมกลับมาหลอดเต็ม เพราะว่านายทุน donate ทะลุหลอดนะครับ ปิดหลอดอยู่ก็ donate มาได้ และนั่นก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น เฉยเฉยไม่ร้อยคือไม่ top ร้อยไม่ลงใช่ไหมไม่ rank ร้อยเฉยๆนี่แหละร้อยหรือยังยังเลยครับเก้าสิบหกแล้วใกล้แล้ว so close โว้ เอ้ยเดี๋ยวเพื่อน เอ้า เขาเขาลืมเหรอ <laughs> คือเมื่อกี้ Gladiator ผมดึงมิโนรุมาเว้ยแล้วมิโนรุมันเป็นความสามารถทำลายการ์ด <laughs>
โอ้
แล้วเขาลงฮิตมังกี้ใบแรก ไอ้โย
ชัยชนะ
ไอ จุกุนุษโมง ไปไปที่อื่นวิชอ ไปพี่อืมเข้ากลางไป
คู่ต่อสู้
เอ้ยเอ้ยใช่เหรอนายนายใจเย็น ใจเย็นนาย นาย นายไปแอบปาดกันอย่างนี้ซะแล้ว <laughs> ว้า เขารู้หรือเปล่าว่ามีอะไรกำลังจะเฝ้ารอเขาอยู่ แกมบิดสี่ตัวกับตรงนี้สี่ใบแกมบิดสี่ตัวกับการ์ดตรงกลางของเขาสี่ใบครับท่านผู้ชมและการ์ดบนมือผมสี่ใบเช่นกันเขาจะรู้หรือเปล่าเขาจะทราบหรือเปล่า เบะ เบะที่หนึ่ง โบะโบะที่สอง และ และบะที่สาม แล้วปิดด้วยล่ะปิดด้วยล่ะ ปิดด้วยโบมที่สี่ ทางขวาจะเป็นความเหงาของ Silver Surfer หรือเปล่าไม่ใช่ เป็นอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ไม่รู้แต่ผมขอแปดคิ้วมานะครับ
ชัยชนะ
ฆาตกรต่อเนื่องคิวมองเขาเขาจะก๊อปคิวมองเหรอเขาจะก๊อปคิวมองอีกรอบทำไมวะ เรแมนหรือเปล่า ขอลองขอลองแค่นี้ดูก่อนวะ ขอลองแค่นี้ดูก่อน โอเค โนอะไรออดนะโนอะไรออดนะ โนอะไรออด เขาได้ Iron Heart หรือไม่ก็ Mystique ไป ปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บโอเค ผมคือ Iron Man top deck อะไรออด เฮ้ยแต่เราเราชนะได้อยู่ปะวะทุกคนผมชนะได้อยู่ปะวะเสือไม่ไปขวาเลยอ่ะ จะ leader เหรอ leader ช่วยอะไรผมวะ เรามีแค่ปุ๊บปิ๊บอ่ะใช่ไหม just ปุ๊บปิ๊บแล้วก็ just leader leader ขวานี่มีโอกาสทำให้ผมชนะขวาด้วยนะเผื่อเขาแบบลงตัวทิ้งทางขวา ลงการไม่ตายทางขวาทิ้งตัวหนึ่งเนี้ยแล้วมันดันเป็นพลังที่สูงที่สุดเรามีโอกาสก๊อปมาได้ไหนไปดูดิ เอ้า อย่าบอกนะ อย่าบอกนะครับ นิมรอดฟรีอีสปอร์ต แต่กูแพ้นี่หว่า <laughs> แต่กูแพ้นี่หว่าแพ้ปะวะแพ้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยชูรี่นิมรอดมาจากไหนวะ พอชนะอยู่ชนะอยู่ชนะอยู่ เชี่ยชูรี่นิมรอดมาจากไหนมาจากโคสารเหรอ ไอ้เหี้ยชูรี่นิมรอดมาจากโคสารจริงด้วย พี่ชาย ชายไปตึงซะแล้วโคสาร combo ถ้าตรงนี้ leader ผมก๊อปนิมรอดไม่ได้เราแพ้ใช่ไหมผมจะแพ้แต้มรวมเราชนะเพราะว่า leader นะดีลเก่งซะด้วยอันอันนี้อันนี้ใครก็อ่านไม่ออกผมพูดเลยนะครับ อยู่ถ้าเฮล่าไม่โดนทิ้งเกมนี้ยังมีหวังอยู่ เล่นช้าไป turn หนึ่ง อย่าทิ้งเฮล่า เออ คิดว่าพอไหวอยู่ปะ
โอ้ snap
turn หน้าผมโอดินกลางได้อะถ้ามันไม่ชุบกลางหมดซะก่อนนะนะ โอดินซ้าย
เจ้า ควรหรือไม่
ทิ้งอานิมทิ้งธานอส
จงกลับมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทิ้ง
หรือไม่
โอโอ โอโอ
จงกลับมา
โอโอแล้วชุบแบบปีศาจร้าย ชุบแบบ maximum โอเค
เจ้าคู่ควรหรือไม่
โอเค โอเค
เจ้า คู่ควรหรือไม่
แน่นอยู่นะ ก็แน่นอยู่นะท่านผู้ชมแปด Energy เอาไปทำอะไรอะ วัวแปด Energy ไปทำอะไรกูเล่นได้ใบเดียวอีก ไหวไหมอะหัวโตเปิดหลามมันก๊อปตัวที่เฮล่าชุบได้ไหมมัน <laughs> มันก๊อปการ์ดที่ฝั่งตรงข้ามเล่นนะครับ Doctor Doom ยังไงก็แรงสุดป่ะ ต้องดูแหละเกมนี้ เดี๋ยวเขาไป
ชัยชนะ
รู้สึกเหมือนคนซึมๆไม่รู้วะ หรือเป็นเพราะว่าผมอดออกไปเที่ยววะเริ่มต้นปีนี้มาผมแบบ ผมมีความตั้งใจที่อยากจะไปเที่ยวจะอยากจะไปทำ vlog แต่ก็ไปไม่ได้เพราะว่าฝุ่นคุมกำเนิดฝุ่นคุมกำเนิดต้องอยู่ในบ้าน แล้วผมก็เริ่มซึม เมื่อไหร่ฝุ่นจะหายไปกันนะต้องจัดตารางการนอนใหม่หลักหลักๆผมว่าผมซึมเพราะว่าไม่ได้ออกไปข้างนอกนี่แหละ ผมค่อนข้างจะ concern กับกับฝุ่นพอสมควรแล้วพอมันถึงฤดูฝุ่นเมื่อไหร่อ่ะผมผมจะไม่ออกบ้านเลยเว้ย จะออกน้อย ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วพอออกบ้านน้อยอยู่แต่ในบ้านก็ซึม